สวัสดีค่ะวันนี้แกงเผ็ดหน่อไม้ปลาสวายนะคะกะทิเข้มข้นจังเลยนะคะ เข้มข้นและอร่อยด้วยนะคะ ไม่เผ็ดมากกำลังกินนะคะกำลังกินนะคะปลาสวายนี่ค่ะเนื้อเยอะมากเลยนะคะ เนื้อเยอะมากนะคะ เราล้างจนเกลี้ยงไม่มีกลิ่นคาวนะคะ ต่อไปก็เป็นมะละกอนะคะมะละกอนี่กินหวานชื่นใจนะคะขับถ่ายได้ดีนะคะ ใครท้องผูกนะคะ กินมะละกอได้นี่ค่ะ ได้ทุกวันยิ่งดีใหญ่นะคะ เพราะว่าช่วยขับถ่ายภายในของเรานะคะ ให้ดีขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นแตงโมนะคะ แล้วก็ผ่าไว้กินทุกวันนะคะ ต่อไปก็เป็นนะคะ ต้มจืดนะคะ ต้มจืดวุ้นเส้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นต้มจืดวุ้นเส้นอร่อยอร่อยนะคะ รวมผักค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ก็ดูชมต่อไปเลยนะคะวุ้นเส้นนะคะ กินแล้วอบอุ่นนะคะ อากาศเย็นๆนะกินดีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเมนูนะคะ ปูผัดผงกะหรี่นะคะ ก็จะอร่อยมากเลยนะคะ ค่ะปูผัดผงกะหรี่นี่อร่อยนะคะสุดยอดเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะแซ่บๆนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านนะคะ